เสริมหน้าอกเปิดแผลใต้รักแร้ราวนมปานนมแบบไหนดีกว่ากันครับ สวัสดีครับผมหมอโกวิทนะครับหากคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังสนใจที่อยากจะเสริมหน้าอกนะครับคุณต้องดูคลิปนี้จนจบเพราะว่าคุณจะได้มีความรู้ในการตัดสินใจว่าคุณควรจะเสริมหน้าอกโดยเปิดแผลทางไหนถึงจะดีกว่ากันครับ
สวัสดีค่ะหมอปาล์มนะคะ มาพบกันในช่วง Beauty Library ค่ะ มีคำถามจากทางบ้านนะคะ เข้ามาถามเยอะเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการเสริมหน้าอกนะคะ ว่าสามารถที่จะเปิดแผลทางไหนได้บ้างนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาถามคุณหมอโกวิทกันนะคะ ว่าสามารถที่จะเปิดแผลได้ทางไหนบ้างคะ
ก็เปิดกัน3ทางนะครับทางแรกสุดเลยเนี่ยก็คือทางปานนมนะครับก็ทำเราคิดว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่น่าจะทำง่ายแล้วก็ผลลัพธ์มันน่าจะออกมาสวยแต่ว่าตอนนี้ความนิยมมันลดลงไปมากแล้ว
แล้ววิธีที่2นะคะ
วิธีที่2นะครับก็คือทำตรงทางรักแร้
ส่วนวิธีที่3ล่ะคะ
วิธีที่3ก็เป็นวิธีที่ณปัจจุบันนี้ครับ 5-10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวิธีที่ทำกันเยอะมากแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะทำกันแบบนี้แล้วเพราะว่าผลลัพธ์มันออกมาได้ดีกว่านั่นก็คือตรงใต้ราวนม
หลังจากที่เราทราบแล้วนะคะ ว่ามันมี3ทางที่แผลจะต้องเปิดนะคะ ก็คือปานนมใช่ไหมคะ
ครับ ปานนมใช่
ใต้รักแร้นะคะ แล้วก็ใต้ราวนม
ใช่
อยากจะให้คุณหมอโกวิทอะค่ะ
ครับ
เปรียบเทียบให้ฟังนิดนึงค่ะว่าแต่ละวิธีนะคะ วิธีไหนเนี่ยดีที่สุดนะคะ
ครับเราจะพูดถึงในประมาณ9ประเด็นด้วยกันในการที่จะเปรียบเทียบว่าแบบไหนดีกว่ากันก็ในประเด็นแรกเลยการมองเห็นแผลหมออยากให้ลองจินตนาการนะครับว่ายืนอยู่หน้ากระจกแล้วยกมือขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นแผลตำแหน่งไหนบ้างครับ1คือตรงรักแร้ถูกไหมครับเห็นแน่นอนตรงที่ตรงลานนมก็เห็นแน่นอน ส่วนตำแหน่งที่ตรงใต้ราวนมเนี่ยมันจะอยู่ตรงกับรอยพับของฐานนมพอดีเพราะฉะนั้นมันจะปิดแผลไว้เป็นตำแหน่งเดียวที่มองไม่เห็นแผล
แล้วประเด็นที่2ล่ะคะ
ประเด็นที่2เนี่ยก็เป็นเรื่องของความสวยของแผลจริงๆเรื่องความสวยของแผลหมอคิดว่าถ้าทำโดยแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆในเรื่องของการเย็บแผลนะครับเป็นแพทย์มีประสบการณ์เยอะเย็บแผลมาเยอะอันนี้หมอว่าไม่ต่างกันเพราะว่าแผลที่รักแร้ก็เย็บออกมาได้สวยที่ราวนมก็เย็บออกมาได้สวยปานนมก็เย็บมาสวยเหมือนกันหมอว่าอันนี้ไม่มีใครชนะใครในประเด็นนี้
ค่ะ
ครับ
ส่วนประเด็นที่3
ประเด็นที่3ก็เป็นเรื่องของความยาวของแผลสมมุตินะครับว่าเราใส่ซิลิโคนในขนาดที่เท่ากันสมมุติว่าใส่สัก300 ซีซีใส่ตรงลานนมใส่ตรงรักแร้กับใส่ตรงใต้ราวนมถ้าเราใส่ไซส์เล็กเนี่ยแผลตรงลานนมเนี่ยมันเปิดได้ไม่ใหญ่มากอยู่แล้วเพราะว่าคนส่วนใหญ่หัวนมไม่ได้ใหญ่มากถูกไหมครับขนาดแผลมันก็จำกัดโดยขนาดของลานนมเพราะฉะนั้นเนี่ยลานนมเนี่ยมันใส่ได้แต่ไซส์เล็กอยู่แล้วไซส์ใหญ่ใส่ไม่ได้แล้วก็แผลมันก็ระดับหนึ่งคือไม่ใหญ่มากเพราะว่ามันใส่ไซส์เล็กแผลมันก็ไม่ใหญ่อยู่แล้วแต่การใต้ราวนมเนี่ยอันนี้คือเราสามารถทำแผลได้เล็กที่สุดเลยเพราะว่าเราเปิดแผลแล้วเราสามารถใส่ซิลิโคนเข้าไปเนื่องจากว่าตำแหน่งที่วางซิลิโคนมันไม่ไกลนักการวางซิลิโคนเข้าไปเนี่ยมันไม่ยากเพราะฉะนั้นมันจึงสามารถเปิดแผลได้เล็กในการที่จะวางดันซิลิโคนเข้าไปในตำแหน่งที่เหมาะสมของมัน แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปิดตรงเนี้ยแบบที่บอกว่าระยะทางจากรักแร้มาที่หน้าอกเนี่ยมันประมาณ20เซนระยะทางมันไกลถูกไหมครับเมื่อทางมันไกลเนี่ยมันทำยากกว่าถ้าสมมุติว่าใส่300ซีซีเราเปิดที่ลานนมอาจจะ3เซนติเมตรเปิดที่ใต้ราวนม3เซนติเมตรแต่จะต้องเปิดที่รักแร้ประมาณอาจจะ5หรือ6เซนติเมตรถ้ามันทำยากกว่าเราก็ต้องเปิดช่องให้มันใหญ่เพื่อให้มันง่ายขึ้น
แล้วประเด็นที่4ล่ะคะ
ประเด็นที่4ก็คือเรื่องของความเจ็บปวดตรงตำแหน่งที่ตรงลานนมกับใต้ราวนมอย่างที่บอกก็คือมันเปิดแผลปุ๊บดันซิลิโคนเข้าไปได้เลยถูกไหมครับเมื่อมันดันเข้าไปได้เลยเนี่ยมันระยะทางมันใกล้ๆมันก็เปิดมันนิดเดียวแล้วมันก็เจ็บน้อยแต่ว่าตรงรักแร้เนี่ยระยะทางมันไกล20เซนอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นกว่าจะเปิดแผลแล้วก็แยกส่วนต่างๆเพื่อทำช่องให้ซิลิโคนมันเข้ามาได้เนี่ยอันนี้เจ็บมากกว่าเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเลือดไหลมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องความเจ็บปวดเนี่ยทางรักแร้แพ้กระจุยครับแล้วพอทำเสร็จมันก็จะยกแขนไม่ค่อยขึ้นด้วยเพราะมันเข้าทางรักแร้เพราะฉะนั้นระยะ พักฟื้นอะไรมันก็จะนานกว่า
ค่ะส่วนประเด็นที่5นะคะ
ครับ ประเด็นที่5ก็คือปัญหาเรื่องนมสูงต่ำไม่เท่ากันมันมี2ประเด็นคือสูงต่ำไม่เท่ากับนมมันห่างทางลานนมกับใต้ราวนมเนี่ยชนะแบบทางรักแร้แน่นอนเพราะอย่างที่บอกก็คือทางรักแร้เนี่ยมันเข้ามากว่าจะมาถึง20เซนต้องเปิดแผลต้องทำช่องทางที่มันไกลเพราะฉะนั้นการที่จะคำนวณระยะทางตรงนั้นเนี่ยให้มันเป๊ะๆสองข้างเนี่ยมันยากพอมันยากเนี่ยมันก็มีโอกาสที่นมจะสูงต่ำไม่เท่ากันได้สูงส่วนถ้าเปิดใต้ราวนมเนี่ยปัญหานั้นไม่เกิดหรือเกิดน้อยมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าตำแหน่งของตั้งแต่หัวนม ตรงกลางลำตัวแล้วก็ตรงแผลเนี่ยมันอยู่ใกล้กันหมดเลยมันจะคำนวณระยะทางอะไรต่างๆมันจะง่ายทางลานนมก็เช่นกันนะครับ
ค่ะส่วนในประเด็นที่6ล่ะคะ
ก็เรื่องความสะอาดเรื่องการโอกาสติดเชื้อตรงตำแหน่งแผลที่สะอาดที่สุดและมีโอกาสติดเชื้อน้อยที่สุดก็คือใต้ราวนมอันนี้กินขาดเลยเพราะว่า มันอยู่นิ่งแล้วมันไม่ค่อยปนเปื้อนแต่ถ้าตรงรักแร้เราก็รู้ว่ามันก็หมักหมมถูกไหมครับเชื้อโรคมันก็เยอะยิ่งถ้าตรงเยอะที่สุดเลยก็ตรงบริเวณหัวนมเราตรงหัวนมเนี่ยมันจะมีเชื้อโรคซ่อนอยู่ตรงท่อน้ำนมหัวนมเนี่ยเยอะแยะมากมายถ้าเราเปิดแผลตรงเนี้ยมันก็จะมีปัญหาว่าหลังจากเย็บแผลแล้วเนี่ยก็จะมีเชื้อโรคเข้าไปมีโอกาสติดเชื้อได้สูงเพราะฉะนั้นการทำทางหัวนมมีโอกาสติดเชื้อได้สูงที่สุดทางรักแร้รองลงมาแต่ที่สะอาดสุดก็คือตรงราวนมเมื่อโอกาสติดเชื้อน้อยถูกไหมครับแผลมันก็จะออกมาสวยกว่า
ส่วนประเด็นในข้อที่7ล่ะคะ
ข้อที่7ก็เป็นเรื่องของระยะยาว 1-2 ปีละ
ค่ะ
คือเราพูดเนี่ยเราไม่ได้พูดแค่ระยะสั้น 2-3 เดือนนะครับคือเราพูดถึงในระยะยาวด้วยว่าโอเคผ่านไป1ปี2ปีเนี่ยจะเกิดปัญหาอะไรไหมอย่างนี้ครับการบาดเจ็บตรงไหนน้อยที่สุดตรงนั้นโอกาสพังผืดน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดแผลตรงใต้ราวนมแน่นอนมันเปิดปุ๊บแล้วก็ใส่วางซิลิโคนเลยการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อบริเวณนี้มันน้อยกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพังผืดน้อยมาก ต้องบอกเลยว่าน้อยมากๆส่วนใต้รักแร้เนี่ยมันเกิดการบาดเจ็บเป็นทางยาวก็จริงจากรักแร้มาตรงถึงตำแหน่งที่ถูกต้องของมันแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่ามันก็เป็นกล้ามเนื้อเส้นประสาทอะไรต่างๆมันก็เกิดโอกาสเกิดพังผืดมากระดับหนึ่งแต่ตำแหน่งที่เกิดพังผืดได้เยอะที่สุดก็คือเข้าทางลานนมเพราะว่ามันทำให้เกิดท่อน้ำนมบาดเจ็บ
อืม
การบาดเจ็บของท่อน้ำนมนี่แหละพอมันเกิดการหายการฮีลลิ่งของมันเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดพังผืดได้เยอะเพราะฉะนั้นการทำตรงลานนมเนี่ยแพ้กระจุยเพราะว่าโอกาสเกิดพังผืดเยอะจริงๆเยอะมากจริง
อืมค่ะ
รองลงมาก็คือรักแร้แต่น้อยมากๆเลยก็คือใต้ราวนมเมื่อเกิดพังผืดแล้วถอดออกอย่างเดียวครับแก้อย่างอื่นไม่ได้เลยต้องถอดออกอย่างเดียวแล้วโอกาสที่จะเสริมเข้าไปใหม่เนี่ยถ้ามันได้เกิดแล้วมันก็มีโอกาสเกิดได้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดพังผืดนมแข็งมันมักจะต้องเอาออกแล้วก็คือจบทำอะไรต่อไม่ค่อยได้แล้วครับ
อืม ส่วนประเด็นในหัวข้อที่8
ความจำเป็นของการใส่สายระบายเลือดหรือสายเดรน บางคนก็จะรู้สึกว่าใส่สายเดรนแล้วมันลำบากเวลาจะลุกเวลาจะนั่งอะไรเงี้ยแต่การใส่สายเดรนมันก็จำเป็นในลักษณะที่ว่าถ้ามันมีเลือดออกเยอะเพราะถ้าเลือดออกเยอะแรงดันในหน้าอกมันสูงมันก็จะเจ็บปวดเยอะเพราะฉะนั้นการใส่สายเดรนมันก็จะช่วยได้ในการที่จะลดความเจ็บปวดแต่
ค่ะ
ปัญหาคือว่าทางไหนก็ตามที่มันมีการบาดเจ็บเยอะอย่างที่บอกมีเลือดไหลเยอะทางนั้นจำเป็นต้องใช้สายเดรนเพราะฉะนั้นสังเกตว่าคนที่เสริมหน้าอกโดยใส่ทางรักแร้เนี่ยมักจะต้องใส่สายเดรนเพราะมีเลือดมันออกเยอะและมันก็เจ็บปวดเยอะด้วย
อืมค่ะ
มันต้องใส่สายเดรน แต่ถ้าการทำบริเวณตรงลานนมและก็หรือใต้ราวนมเนี่ยเราสามารถใช้เทคนิคไร้เลือดคำว่าพูดไร้เลือดไม่ใช่ว่าไม่มีเลือดออกสักหยดเดียวนะครับคือมันมีเลือดออกแต่น้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะต้องใส่สายระบายเลือดเนี่ยแทบไม่จำเป็นเลยถ้าเราทำทางใต้ราวนมหรือเข้าทางลานนม
อืม ส่วนในประเด็นที่9ล่ะคะ
ประเด็นที่9ก็คือเมื่อจำเป็นต้องแก้ เราต้องแก้ตรงไหนยังไงถ้าเกิดเราทำใต้รักแร้มาแล้วนมสูงต่ำไม่เท่ากันหน้าอกห่างไม่ชิดแล้วเราจะต้องแก้เราก็ต้องแก้ผ่านทางเดียวเท่านั้นเลยครับคือตรงใต้ราวนม เพราะว่าพอเราการผ่ารอบแรกมาแล้วเนี่ยมันจะเกิดพังผืดในระยะทางเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าทางเดิมคือทางรักแร้เนี่ยมันต้องเลาะพังผืดออกด้วยไม่มีทางที่จะเลาะออกได้หมดเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ทำที่ตรงรักแร้มาและต้องการจะแก้ให้หน้าอกมันชิดให้หน้าอกมันสูงต่ำเท่ากันเนี่ยต้องแก้ได้ทางเดียวเลยครับก็คือตรงใต้ราวนมผลก็คือก็จะมีแผล2ตำแหน่ง
อืม อ๋อค่ะ
นึกออกไหมครับ และอย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกคือถ้าทำทางนี้ล่ะตรงลานนมล่ะตรงลานนมติดเชื้อได้เยอะโอกาสที่จะมีผังผืดเยอะและเมื่อเปิดผังผืดนมแข็งเราก็ต้องแก้ถูกไหมครับถ้าแก้ก็ต้องแก้ทางฐานนมอีกเราไม่สามารถแก้ทางอื่นได้เลยเพราะฉะนั้นหมายว่าเมื่อจำเป็นต้องแก้มันก็ต้องแก้ทางใต้ราวนมแต่ถ้าเราทำใต้ราวนมมาแล้วและจำเป็นต้องแก้จริงๆมันก็แก้ทางเดิมมันไม่มีแผลเพิ่มตรงไหนเลย
ค่ะ อืม อืมค่ะก็ถ้าอยากจะสวยก็คงต้องเจ็บครั้งเดียวนะคะ
นะครับ อยากจะเจ็บครั้งเดียวเพราะฉะนั้นคิดว่า
อืม
จากที่คุณผู้ชมฟังมาทั้งหมดเนี่ยน่าจะได้ไอเดียแล้วว่าถ้าจะเสริมจะเสริมทางไหน
ถ้าเกิดว่ามีใครนะคะที่สนใจอยากจะมาเสริมหน้าอกนะคะกับคุณหมอโกวิทเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ ไม่ยากเลยครับสามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยแล้วก็หมอยินดีให้คำปรึกษาด้วยความเต็มใจแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับแล้วก็หมอเชื่อว่าสำหรับคนที่ต้องการที่จะเสริมหน้าอกเนี่ยคลิปนี้มีประโยชน์มากครับคุณสามารถตัดสินใจได้แน่นอนจากการดูคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับคุณหมอปาล์มครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ